บายดีลูกทุกๆคนท่านผู้ชมก็ได้มื้อนี้มากินข้าวเด้อ มีก้อยหัวปีผัดผักกาดอาหารอีสานบ้านเฮากินง่ายตายยากเด้อลูกหล่ะ <laughs> แซ่บนัวเด้อก้อยหัวปีเด้อลูกหลาน อืมมื้อนี้กินข้าวเจ้าบ่ได้กินข้าวเหนียวมาแซ่บมานัวเด้อทุกคนเด้อ อืม เนี่ยแซ่บๆอาหารอีสานบ้านนอก อืมแซ่บ เออ เนี่ยผักอีตูเนี่ย กินกับหัวก้อยหัวปีเด้อลูกหลานแซ่บแซ่บมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวหุงข้าวเจ้า เบาหวานขึ้นก็เลยหุงข้าวเจ้า <laughs> อาหารอีสานบ้านเฮาอาหารบ้านนอกแซ่บ แซ่บมานัวเด้อลูกเด้อ อืม เนี่ย ผักอีตูเนี่ย ผักคุณตูเนี่ย กินกับ ก้อยหัวปีแซ่บ ต้องให้กินเบิ่งเด้อลูกหลานแซ่บแซ่บอืม อืม อืม แซ่บ เด้อ